สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเอก Invest Trader Trader นักลงทุนนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ มากับหัวข้อของ ICT Concept นะครับ เรื่อง Daytrading Model นะครับ ในส่วนของ Part New York Killer Zone นะครับทำกำไรง่ายๆ สไตล์ newyork นะครับ โอเค เป็นแบบไหนบ้างเราไปดูเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เหมือนเดิมนะครับ อะไรคือ Daytrading Model นะครับถ้าพูดง่ายๆ ก็เทรดจบในวันนั่นแหละนะครับ ก็คือหาจุดเข้าเทรดจบในวัน แต่ว่าคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเน้นตามช่วงเวลาของ New York Killer Zone นะครับ โดยก็ใช้หลักการเดิมนะครับของ Time and Price นะครับ ซึ่งตลาด newyork นะครับก็จะมี character นะครับ มีลักษณะนะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีปริมาณการซื้อขายนะครับที่มากที่สุดในวัน เพราะว่าส่วนใหญ่ข่าวที่มีความผันผวนอย่างรุนแรง เช่นไอ้พวกข่าวกล่องแดงทั้งหลายนะครับ ก็มักจะอยู่ในช่วงเวลาของตลาด newyork เนาะก็ทำให้มีการซื้อขายภายในวันที่มากนะครับ แล้วก็อาจจะมีความผันผวนที่รุนแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะที่2นะครับ newyork เนี่ยมักจะวิ่งไปตามทิศทางเดียวกับ London โดยที่เมื่อ London เนี่ยเป็นไปตาม daily bias นะครับใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ ถ้าดูภาพนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเล่นตามช่วงเวลาของ newyork นะครับ จะเป็น 7 am ถึง 10 am ของเวลา newyork แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็น 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ Daylight Saving Time ก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นไปอีก 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับสำหรับ New York Killer Zone นะครับ ต่อมาหลักการที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับหลักการของ London นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ Power of Three นะครับ มองในรูปแบบของ AMD แต่ว่าจุดที่เราเล่นเราอาจจะไม่ได้หาจังหวะที่เป็นส่วนของ manipulation ละนะครับ เราก็จะมองในส่วนของ distribute พูดง่ายๆก็คือมักจะเกิดในช่วงเวลาของ newyork นะครับ เพื่อกลับมา retracement ในช่วงของ London โดยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็ยังเป็นตัวอย่างเดิมนะ จากของ London นะครับ ถ้าเอาหลักการของ AMD เนาะเราก็จะคาดหวังว่าเอเชียเนี่ยมักจะเป็น accumulation นะครับ แล้วก็ช่วง London จะเป็น manipulation แล้วก็ช่วง newyork ก็จะเป็น distribution เพื่อให้จบแท่ง day ตาม power of three ซึ่งถามว่าถ้ามันมา test ก่อน newyork ได้ไหม ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราจะกำหนดเพื่อที่จะเล่นตามช่วงเวลาของ newyork แบบตามกฎเลยเนี่ยก็ต้องรอแค่ช่วงเวลา newyork นะครับ ถ้า bullish นะครับก็จะมา retest ช่วง newyork นะครับ ฝั่ง bearish นะครับตัวอย่างเนาะเหมือนเดิมนะครับ แค่สลับฝั่งกันเนาะ accum manipulation แล้วก็รอกลับไป distribution ในช่วง newyork ณบริเวณ London ที่ส่งมานั่นแหละนะครับ โอเคอ่ะสรุป day trading model ของ New York Killer Zone นะครับ ข้อแรกพิจารณา Daily Bias ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่คล่องก็ไปดูได้ในคลิปเรื่องของ Daily Bias นะครับ 2 ก็จะรอให้ช่วงเวลาของ London Open ส่งราคามาที่ High Time Frame PD Array นะครับ 3 ช่วง London ต้องเกิด turtlesoup ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ sweep market structure shift แล้วก็ fair value gap และข้อที่ 4 ก็คือรอเล่นช่วงตลาด newyork เปิดเพื่อกลับมา retest ที่บริเวณของ London Killer Zone นะครับนะก็จะเป็นเงื่อนไขของ newyork นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นท่าเทรดท่าหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูที่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้เนาะเป็นคู่เทรดของ US 100 หรือว่า NASDAQ นะครับอ่ะจากวันนี้นะครับจะเห็นว่าราคาได้ทำการส่งขึ้นมา sweep บริเวณนี้นะครับ โดยที่ราคามาติดณบริเวณ FVG Day ในฝั่ง sell จากนั้นเราก็คาดการณ์ว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปบริเวณนี้เพื่อที่จะเป็นในส่วนของ liquidity ทีนี้เราก็แค่เปิดวันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเค มาถึงราคาปัจจุบันนะครับ จากแท่ง day เมื่อวาน เรา bias ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลง ซึ่งณตอนนี้ก็จบช่วงของ London ละอ่ะ London ทำอะไรบ้าง เรามาดู 1. เกิดการ sweep ของเอเชีย 2. เกิด Market Structure Shift ก็คือทำลาย Asia low ลงไปเลยนะครับ จากนั้นราคาได้ทำการสร้าง FVG ไว้ก็คือณบริเวณนี้ช่วงเวลา newyork เปิดเราก็สามารถเล่นได้ หรือถ้าสร้างเงื่อนไขไว้แล้ว เราก็เข้าเล่นได้ตั้งแต่ช่วงของยังไม่เปิดตลาดเลยก็ได้นะครับอ่ะดูกันต่อเนาะจะเห็นว่าช่วง newyork เริ่มเปิดตลาดมาแล้ว แล้วก็ถ้าดูแค่แท่งเทียน confirm เนี่ยก็เริ่มทำการ rejection ก็สามารถที่จะเข้าเล่นได้ในตรงนี้เลย แล้วก็ยอมไว้ที่ high ของ London นะครับ มอง TP 1คร่าวๆนะก็ประมาณ 2R โดยประมาณนะครับ แต่ถ้ามองจากชุดนี้ที่มองว่ามีโอกาสปรับตัวลง liquidity แรกที่มีโอกาสมาทำลายก็คือบริเวณ swing internal ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคาดการไปเลยว่าจะลงไปถึง SSL ชุดนี้นะครับ ว่าจะไปถึงไหม โอเคนะครับ ก็จบแผนไปนะครับ หลักๆก็คือจะมองประมาณนี้นะครับ ก็คือมอง Daily Bias London ทำ Sweep Shift Gap หรือว่า turtlesoup ไว้ไหม แล้วก็รอช่วงเวลาของ New York ขึ้นไป retest ในส่วนของ London นะครับ ก็จะหาจุดเข้าเทรดนะครับ ถ้าเราแบบมองลงไปอีกจะไปได้ถึงไหน ซึ่งก็มีบริเวณแถว order block บริเวณนี้ที่น่าสนใจนะครับ อ่ะ ลองดูว่าจะไปถึงไหมนะ โอเค ก็ถึงได้นะ การ run RR หรือว่า run TP ไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ผมก็จะพูดถึงอย่างน้อยก็สัก 2R ขึ้นประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่ก็เป็น 1 ตัวอย่างนะครับ เคสแรกเนาะประมาณนี้นะครับ ไปดูเคสต่อไป โอเคครับ มาดูตัวอย่างที่ 2 เนาะ เมื่อเราดู daily bias เนาะณตอนนี้จะเห็นว่าราคาเนี้ยแม้ว่าจะยังไม่ได้ปิดเหนือ previous day high ของแท่ง day ก่อนหน้าได้ แต่ว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะส่ง low ขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ ดังนั้นจะใช้ของวันก่อนๆหน้ามาพิจารณานะครับ แม้ชุดนี้จะมีการ sweep แล้วกลับลงมาปิดต่ำกว่า high อันนี้ผมก็จะพิจารณาเพิ่มเติมไปอีกนะ ถ้าดูแค่ปริมาณเนื้อเทียนเนี่ย มีโอกาสสูงที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อ บวกกับวันนี้แม้ว่าจะเป็น inside bar เนาะ ยังไม่ break high ได้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ ไปเท่าไหร่ จุดต่อไปก็อาจจะเป็นนะบริเวณของ FVG ด้านบนต่อ นะครับ โอเค เราไปดูภายใน day ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดวันมานะครับ ก็จะเห็นว่าเอเชียนะครับ เริ่มทำ accum อีกแล้ว ถ้าเรา bias ขึ้นหมายความว่าเราก็ต้องรอให้ช่วง London เนี้ยลงมา sweep เอเชียให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นเนาะ โอเค ดังนั้นเราก็รอให้ช่วงเวลาของตลาด London เปิดเสียก่อนนะครับ แล้วค่อยไปพิจารณาว่า London ทำอะไรไว้บ้างนะครับ โอเค อ่ะเราก็จะเห็นแล้วว่าตลาด London เปิดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถามว่าทำตามเงื่อนไขที่เรามองไว้หรือยัง ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งมันมองได้ด้วยการเป็นรูปแบบของ fail swing นะครับ พูดง่ายๆคือส่งขึ้นไปได้ แต่ถ้า London บริเวณนี้สร้าง FVG ไว้ มันก็จะเป็นจุดให้เราในการเข้าเทรดได้นะครับ เพื่อที่จะรอในช่วงของ newyork กลับมา retracement โอเค ก็จะเห็นแล้วว่าราคาได้เปิด FVG ไว้ในช่วงของ London ดังนั้นเราก็รอแค่ช่วงเวลาของ newyork เริ่มเปิดตลาด อ่ะ newyork เปิดละ ดังนั้นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะ pending ได้เลยการรีด RR หรือว่าอะไรที่เราจะใช้เพื่อที่จะเพิ่ม RR เนี่ยก็อยู่ที่ทุกคนเนาะอ่ะแต่ว่าในคลิปนี้ผมก็จะวางตามสวิงไปก่อนละกันนะครับ แล้วมองว่า previous day high ก่อนหน้าเนี่ยถึง 2R หรือเปล่า โอเค ก็ใกล้เคียง อ่ะ ผมก็เผื่อๆไปเลยประมาณ 2R นะครับ ซึ่ง newyork เริ่มเปิดตลาดแล้ว เราก็แค่รอราคากลับมา retest โอเค อ่ะ ยังไม่ได้ออเดอร์ อ่ะ แบบนี้ราคาไปก่อนแล้วหรือยัง ถ้าบริเวณนี้เปิด gap โอเค ราคามีโอกาสที่จะไปก่อนได้ แต่ว่าณตอนนี้มีโอกาสที่ราคาแค่สร้าง equal low บริเวณนี้ไว้ ก็อาจจะเป็น liquidity โอเค อ่ะ จะเห็นว่าราคาไม่ได้เปิด gap นะ ช่วงแรกจังหวะแรกนะครับ ไม่เปิด gap ราคาก็ลงมาใช้ gap ด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็ต้องลุ้นต่อละ เพราะว่าหน้าที่เราทำหมดละ เห็นว่าราคาลงมาติด gap มีการ rejection ขึ้นไปบ้าง แล้วก็มาติดที่ order block rejection ขึ้นไปบ้าง ก็ต้องลุ้นให้แท่งถัดไปเกิด engulfing หรือว่าแท่งแรง buy ขึ้นมา โอเคนะครับ แท่งแรง buy มาเรียบร้อยนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะลุ้นต่อไปว่าเอ้ยไปถึง TP ที่เรามองไว้ไหมที่ 2R หรือว่าอาจจะมองบริเวณ high เดิม หรือ high ของ previous day high ก่อนก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเค ถ้าเราเก็บสถิติมามากพอ เราก็แค่ทำไปตามแผนว่าโอเค 2R ไปถึงได้ก็เก็บที่ 2R ไปนะครับ อ่ะผม run เลยนะครับอ๋อจะเห็นว่าราคาเนี้ยกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค อ่ะ ดูต่อ อ่ะ กลับขึ้นไปให้อยู่นะครับ แต่ว่าจะไปถึง TP ไหมนะครับ ก็ ไปกันต่อนะครับ โอเค อ่ะ มาถึง TP ให้ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงของวันใหม่แล้วนะ 6 โมงเช้าของวันต่อไปนะครับ ไหนบอกว่าเป็น day trading ก็ใช่ครับ แต่ว่าเมื่อราคาไม่ไปถึงสิ่งที่เราจะทำก็คงต้องให้ไปเป็นตามแผน หรือ อ่ะอันนี้หรือนะเป็นข้อยกเว้นว่าถ้าใครแบบเล่นตามแผนจริงๆ ก็แค่ปิดให้จบภายใน session ของ London Close ซึ่ง London Close ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหน้าตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณสักตีหนึ่งนะเพราะว่าเป็น Daylight Saving Time นะครับ ก็ถ้าตีหนึ่งก็จะจบอยู่สักช่วงประมาณ High เดิมของ newyork พอดีนะครับ ก็เก็บ TP ไปนะครับอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่บุคคลนะว่าเอ้ย fix ตามแผนแค่ไหน เล่นแค่จบภายในวันไหม ก็คือตั้ง TP ตามช่วงเวลา ดังนั้นหมายความว่าการจบวันหรือการจบเทรดของเราจะจบที่ช่วงเวลาของ London Close พอดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ใช้รูปแบบของ Daily Bias นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกัน ตัวอย่างต่อมานะครับก็ยังอยู่ในคู่ของ US 100เนาะจะเห็นว่าแม้ราคาเนี่ยจะทำ all time high นะตอนนี้แต่ว่า day สามารถปิดต่ำกว่า high ได้ถ้าเล่นแบบ day by day ก็ต้องมอง sell ถูกต้องไหมครับ sell มาณบริเวณไหนที่เป็น TP ก็บริเวณ FVG บริเวณนี้นะครับที่ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาแล้วขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แค่รอให้ภายในวันเปิดมานะครับ โอเคนะครับณตอนนี้เนาะเอเชียเปิดตลาดมานะครับ แล้วก็ลอนดอนกำลังเปิดเนาะหมายความว่าถ้าเราจะ buy at เพื่อที่จะ sell หมายความว่าสิ่งที่เราต้องรอคืออะไรครับ ก็คือรอราคาให้มันสามารถลงมาเกิด Market Structure Shift ไม่ว่าจะ shift ตรง low ของเอเชียหรือว่า low ของสวิงที่กำลังส่งขึ้นไปนะตอนนี้ด้วยแรง sell มหาศาลด้วยนะ เพราะว่ามันถ้าใช้เทรนด์มันก็คือการสวนเทรนด์อยู่ครับ อีกทั้งยังเป็น all time high โอเคอ่ะเราดูว่าจะเกิด FVG ไว้ไหม โอเค เกิด FVG แล้วก็ส่งเบรกได้ ดังนั้นหมายความว่าการที่เราจะทำ daily bias เราก็จะหาจุด sell ซึ่งถ้าบอกFVG แบบมีเยอะมาก จุดที่เราอาจจะเริ่มพิจารณานะครับ อันนี้ลองเป็นข้อสังเกตนะ เมื่อราคามีการทิ้งอย่างรุนแรงนะครับ ราคาก็มักจะไม่retest ลึกพูดง่ายๆคือไม่ขึ้นไปสูง ดังนั้นแนวแรกที่เราจะเริ่มพิจารณาก็คือบริเวณของ breaker block บริเวณนี้ โอเค ก็แค่รอตลาดของ newyork เปิด โอเค อ่ะยังไม่จบลอนดอนเนาะ ไปกันต่อครับ newyork เริ่มเปิดเราก็จะเริ่มพิจารณา โอเค newyork เริ่มเปิดมาละ แต่ว่าจุดที่เราจะให้ความสำคัญก็บริเวณแถว breaker block นะครับ ก็รอดูว่าจะขึ้นมาให้ไหม โอเค ถ้าณตอนนี้ราคากำลังสร้าง liquidity อยู่นะครับ แล้วอ่ะได้ไปจิ้มด้านล่างนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปหาบริเวณที่ราคามีโอกาสลงไปถึงได้ ซึ่งก็คือ SSL ตรงนี้ และก็บริเวณ order block บริเวณนี้อ่ะแต่ผมเอา high นี้ละกันนะครับ บริเวณนี้คือราคาที่มีโอกาสลงไปถึงได้นะครับ โอเค จะเห็นว่าราคาเนี่ยมาแถว breaker block เลยนะ เรายังไม่ได้ pending ยังไม่ได้ order เลยถูกต้องไหมอ่ะ อันนี้มัน M15 ผมก็ลงไปใช้ที่ M1 เลยละกันนะครับ จะได้หาจุดในการเข้าเทรดอ่ะสิ่งที่ผมเห็นจะเห็นว่าราคาได้ทำ high ต่ำลง เกิด failure swing แล้วก็สร้าง FVG ไว้อ่ะดังนั้นผมเข้าเทรดตั้งแต่ FVG ตรงนี้เลยนะครับอ่ะก็เข้า FVG แล้วก็อ่ะจะนำ SL ไว้ที่ high นี้หรือ high นี้ก็ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสปรับตัวลงแล้วนะครับสำหรับผมนะ ถ้าทำ high ต่ำลงแบบนี้ก็ไม่ควรชนะ high ดังนั้นผมก็จะเอาไว้ high แรกเลย เช่นเดิมเรามี SSL ใช่ไหมครับ ก็ลองดูว่าถึงไหม 2R โอเค ถึง 2R แล้วก็บริเวณนี้เราจะเป็น TP1 เนาะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น TP2 นะครับลองดูนะว่าจะไปถึงให้ไหมอันนี้ผม run กราฟเลยนะครับ โอเค จะเห็นว่าได้ออเดอร์เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับผมจะไปเลยนะครับ โอเคTP1 เรียบร้อย แล้วก็ TP2 เรียบร้อยนะครับ จะเห็นไหมว่ามันเล่นในช่วงเวลาของ newyork พอดีซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะไป SL บริเวณนะครับ บริเวณของ London ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากผมกลัวมันไม่ถึง RR ที่ได้ 1 ต่อ 2 ใช่ไหมผมก็แค่drop ลงไปดูที่ low time frame นะครับอันนี้ทำหน้าตายังไงไปบ้างก็เหมือนเดิมครับ sweep shift gap แล้วก็เข้าเทรดนะครับ ก็ถือว่าจบแผนไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตาม daily bias เหมือนกันครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในคู่อื่นบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ โอเค เรามาดู Euro USD กันบ้างนะครับเป็นคู่เงินบ้างนะครับ จากวันปัจจุบันเราก็จะมองว่าเฮ้ยต้อง sell ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าสามารถปิดต่ำกว่า previous day low ได้นะครับเราจะ sell แสดงว่าสิ่งที่เราจะรอก็คือรอให้ London ขึ้นมาสร้าง manipulation ไว้อ่ะโอเค เราไปดูที่การเปิดตลาดของ day นั้นเลยนะครับ โอเคนะครับอ่ะพอตลาดเปิดจะเห็นว่าไม่ได้เป็นตามที่เราคาดการไว้ละ เพราะว่าเราเพื่ออยากจะ sell ใช่ไหมจะเห็นว่า London เนี่ยทิ้งลงมาก่อนไม่ได้ส่งขึ้นไป ดังนั้นการที่ใช้ daily bias อาจจะไม่ได้ผลในเทรดของวันนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะรอก็คือ รอว่าราคาช่วง London เนี่ยขึ้นมา market structure shift ไหม แล้วก็สร้าง FVG ไหม เพื่อให้เราเข้าเทรดในช่วงของ newyork นะครับ โอเค อ่ะสร้าง FVG ไว้นะครับ บริเวณนี้นะ ก็แค่รอช่วงตลาดของ newyork เปิด และก็มาหา TP ไว้ก่อนเลย ซึ่งก็คือ High ของเอเชียหรืออ่ะถ้าเผื่อไปก็เป็นสวิงนี้เลย ก็จะเรียกตรงนี้ว่า BSL นะครับ หรือถ้าสูงกว่านี้ก็จะเป็นในส่วนของ High ชุดต่อไปเลย ซึ่งก็คือข้างบนนี้นะครับ BSL เนาะ โอเค เราแค่รอช่วงเวลามานะครับ อ่ะ newyork เริ่มเปิด ดังนั้นผม pending ไว้รอเลยนะครับ ก็บริเวณ FVG เนาะ ก็ถ้าใครแบบอยากได้ราคาที่ดีหน่อยก็ลองเผื่อมาสัก 50%ของ FVG ดูนะครับ ก็มีโอกาสมาถึง แต่ก็มีโอกาสมาไม่ถึงเช่นเดียวกันนะครับไม่รู้ถึงไม่ถึงไม่รู้นะผมก็ตั้งไปเลยสมมุติไม่เข้าที่ขอบบนแล้วนะครับ เข้าที่ 50%ไปเลยลองดูนะครับ ผม run กราฟไปเลยนะครับทีนี้ โอเคได้ออเดอร์อยู่นะ นึกว่าจะไม่ถึงให้ซะละ โอเค ทีนี้ก็เหลือว่าจะไปไหมนะครับ ยังเป็นแรง buy ที่ส่งขึ้นไปอยู่นะครับอ่ะโอเคจะเห็นว่า M15 3 แท่งคือแรง buy มาเต็มเลยนะครับ ก็ TP ภายใน 1 ชั่วโมงก็โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะลองไปจบวันนะว่าไปถึง TP 2 หรือเปล่า อ่ะไม่ถึงแล้วก็ถ้าเราดูก็คือถ้าเอาจบตามเวลาก็ต้องจบณช่วงเวลาของ London Close นะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งในส่วนของทองคำนะครับ ตัวอย่างถัดมาเนาะพิจารณาเลยนะครับ ชุดนี้โอเคไม่ได้ sweep ก็จริง แต่ว่าราคาสามารถปิดต่ำกว่า previous day low ได้ ดังนั้นเราก็ bias ว่าลงต่อเท่านั้นเองนะครับ ไปดูที่ M15 เลยนะครับ รอตลาดเปิดในวันใหม่มานะครับ เป็นยังไงบ้างไปดูกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ ราคาได้ทิ้งลงไปก่อนนะเนี่ย ช่วงเอเชียนะครับ ราคาได้ทิ้งลงไปก่อนเนาะจากนั้นรอช่วงของตลาดลอนดอนเปิด เช่นเดิมเราก็จะรอให้ว่าลอนดอนเนี้ยจะขึ้นมา sweep เอเชียหรือเปล่าณบริเวณแถว order block บริเวณนี้นะครับอ่ะ sweep เสร็จเกิดเหมือนเดิมไหม Market Structure Shift ตั้งแต่ low นี้ low นี้หรือ low นี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเลือกให้ดีก็ต้องเป็น low นี้นะครับ เหมือนเดิมครับ sweep แล้วเกิด Market Structure Shift ไหม โอเคอ่ะ Market Structure Shift เรียบร้อยนะครับ ก็มาหา FVG ไว้ ซึ่งถ้าดูก็ค่อนข้างดูยากเลยนะ แต่ว่า FVG ก็อยู่บริเวณนี้เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวผมลองไม่เล่นที่ FVG นะ ผมจะไปเล่นที่ IFVG ซึ่งก็คือตั้งแต่นี้ถึงตรงนี้เลย ผมก็นับรวบเลยนะ อ่ะ ก็แค่รอช่วงตลาดของ newyork เปิดเท่านั้นเองนะครับ จะเห็นว่า FVG นี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะรอช่วง newyork เปิด โอเค ยังไม่เข้าเล่นสักเท่าไหร่นะ รอก่อน โอเค newyork เปิด อ่ะ ผมว่าผมน่าจะไม่ทันแล้วนะ <laughs> ผมน่าจะเข้าเล่นไม่ทันแล้วนะทุกคนนะ เออผมต้องเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ ขออภัยลืมตั้งออเดอร์ แล้วก็ TP ผมจะมา TP ที่ IFVG เหมือนกัน อ่ะ ถ้าดูจากตรงนี้มาถึง IFVG จะถึงประมาณสัก 2.5R โอเค ถึง TP ไหมเท่านั้นเอง 1 2 โอเค ถึงเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบแผนไปเนาะสำหรับทองคำก็ใช้หลักการเดิมเหมือนเดิมนะครับ Daily Bias London ส่งมาที่ High Time Frame PD Array ไหม เกิด turtlesoup หรือเปล่านะครับ แล้วก็แค่รอช่วงเวลาของ newyork กลับมา Retracement มันเป็นท่าเทรดต่อเนื่องจากของ London นะครับ เมื่อลอนดอนสร้าง High of Day หรือ Low of Day นะครับ ก็เป็นท่าเทรดง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ newyork ก็อาจจะไม่ได้ลงแบบรายละเอียดมาก แต่ว่าก็ครบถ้วนแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถนำไป backtest ไปใช้ได้ แล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะนำไปทดสอบด้วยตัวเองก่อนนะครับ ว่าโอเคไหมใช้ได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าใช้ได้ก็กระซิบมาบอกกันหน่อยละกันนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับ พิเศษจะมีเรียกว่าเป็นมินิคอร์สละกันนะครับมินิคอร์สฟรีให้กับทุกคนนะครับ โอเค นะครับรายละเอียดเนาะอันนี้ก็ขอโฆษณานิดนึงก็เป็นเพจผมนะครับใครยังไม่ได้ไปกดติดตามหรือถูกใจไว้ก็ขอคนละ1กดติดตามเพื่อให้ไปถึง 1,000 ผู้ติดตามขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็กิจกรรมพิเศษนะครับก็จะเป็นในส่วนของฟรีมินิคอร์สนะครับเป็น Xmas แล้วก็ปีใหม่สำหรับ trader ทุกคนนะครับซึ่งผมนะครับก็อยู่กับพี่กรณ์นะครับก็ช่วยกันแบ่งปันกันสอนนะครับในส่วนนี้ก็เป็นเพจส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับกรเทรด for Life นะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะได้แบบสแกน QR code Line แอดมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไปตรวจสอบเนาะก็จะพูดในเรื่องของหัวข้อ ICT Concept นะครับหัวข้อ London แล้วก็ New York Killzone นะครับซึ่งก็จะพูดเรื่องของ London มีอีก 2 รูปแบบ แล้วก็ newyork มีอีก 2 รูปแบบ เป็นรูปแบบอะไรนั้นใครอยากรู้ก็เข้าไปดูกันในมินิคอร์สนะครับ จะพาดูตัวอย่างแล้วก็ตลาดจริงนะแล้วก็พาอ่านเนาะ มีเวิร์กช็อปให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมครับและแอดนี้เลยนะครับและแอดนี้นะครับ สแกนแล้วก็รีบเลยนะครับ รับจำนวนจำกัดนะ 50 ที่นั่งนะครับ ซึ่งจะสอนในวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคมนี้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าคอร์สนี้ฟรีนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สแกนที่ QR code ได้เลย วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ติดตามกันนะครับผม วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ